สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่านะครับ มื้อนี้ผมจะพา FC มาเบิ่งการหาเห็ดขมยูคานะครับ เห็ดขมยูคาก็จะอยู่ในป่ายูคานี่ครับ มื้อนี้ก็ชาวบ้านมาหาหลายครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งว่าเพิ่นสิได้หน่อได้หลายส่ำใดเนาะครับเนาะ ก็ตามบ่าวนิดมาครับ นะครับ ด้านหลังก็เป็นป่ายูคานะครับ ป่าที่เห็ดยูคาออกนะครับ ดูรถ ดูรถ ดูรถนะครับ มาหาเห็ด นะครับ นี่ก็คือเป็นการหาเห็ดขม นี่ครับคือเห็ดขมยูคา เนี่ยครับ เพียบเลยนะ นี่ นี่ โอ้โห นะครับ เยอะเลย กิ้งกือก็เริ่มมากินนะครับ ธรรมชาติสมบูรณ์นะครับ นี่กิ้งกือก็มากิน โอ้โห กิ้งกือเต็มเลยครับ กิ้งกือก็มากิน นี่ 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 ดอกใหญ่มันก็อยู่แบบนี้นะครับ นี่ นี่ นี่ครับ เห็ดเผิ้งยูคาเขาเอิ้นเนาะ ครับ โอ้โห เก็บเลยครับ เก็บเลย เก็บเลย มีบ่พุ่นก็ได้ ก็ใช้มือหาค่อยๆหาไปนะครับ บ้านอยู่บ้านใดล่ะครับท่านนี่
โอ้ย บ้านนิคม
นิคมทหารผ่านศึก บ้านซอยบ่
บ้านซอย
ฮู้ข่าวว่ามันออกก็เลยมาเอาบ่ครับ มาเก็บบ่
เขาชวนมา
โอ้ นี่นะครับ แต่ว่าถ้ามันเยอะมันจะสนุกกว่านี้
มันจะเป็นพันธุ์ไปเลย
มันจะเป็นพืชไปเลยเนาะ
คือเห็ดปวกเฮาน่ะ
บ่ เป็นสาย ตรงที่เขาไม่เขี่ยเราก็จะเขี่ยหานะครับ
เขามาก้านเอา มันอันนั้น
มันก้านมันจะขาวขาวบ่
ครับ มันสิแนมเห็นดอกมันเลย
ดอกน้อยบ่เอา โอ้โห
คันผัวนั่นเนี่ยเขากับถมไว้
โอ้ ถมไว้เดี๋ยวมันสิใหญ่
เดี๋ยวมันสิใหญ่ไป
คนใหม่มาก็มาเอาคือเก่า นั่นก็เป็นอีกดอกหนึ่งนะครับ นี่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  บาดนี้เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นเองนะครับที่นี่ เห็ดยูคา นี่ครับนี่ โอ้โห ผมเห็นแล้ว อวบอวบอวดอวด โอ้ พี่ พ่อผมเห็นดอกไง ดอกไง ดอกไง ดอกไงนะครับพี่น้อง พ้อแล้ว สถิตพ้อแล้ว อุ้ย เกิดมาเพิ่งเคยหาเห็ดนะครับ ครั้งแรกนี่ แต่ว่าดอกใหญ่ ดอกใหญ่ ทางนี้ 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 ทางนี้นะครับเด้อ FC โอ้ ปลา ปลา
ปลา มีคนหาก่อน เข้ามา มันจะตั้งทะลุทะเล
มันจะ นี่ครับ เป็นป่าตรงนี้นะครับ ผมเห็น นี่ นี่ นี่ดอกใหญ่มาก โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด หอยก็เริ่มมีนะครับ นี่คือเห็ดยูคา เออหือ บะละเฮิมนะครับ ถ้าผมหาเนี่ย ผมก็คิดว่าผมจะได้มาแกงอยู่นะ
ได้
เนาะ
ได้
โอ้โห มันช่างอวบอ้วนอะไรอย่างนี้
หาไปเรื่อยๆ ใจเย็น
แต่ว่าตรงนี้นะครับ เนี่ย ก็เมื่อกี้เห็นหอยนะครับ หอยเขาก็จะกิน เขาก็จะมากินเป็นอาหารเหมือนกัน โอ้โห แต่ว่า อันนี้มันจะตำป่นไม่ได้นะครับ FC บ่พับจะไม่กระเด็นพวกง่ายเขียนกันลง มุมบุญจังหน่อย เออ เห็นไหม เห็นหน้าผมบ่ หรือว่าเห็นอะไร ครับ เห็นอยู่บ่ โอเคเนาะ โอเคครับ นี่ก็คือเห็ดขมยูคา
แต่หากบ่เห็นเห็ด
นะครับ มันเป็นเห็ดขมยูคานะครับ เห็นไหม นี่นะครับ ที่เพลงผู้บ่าวไอ้แดงจิตรกร
เป็นดอก
มันเห็นกว่า
มันจะเห็นกว่า
มันเห็นง่ายกว่า เพราะว่าเอาใส่ไฟส่องเนาะ
มันจะเห็นง่าย
โอ้
มันจะรวม
นี่คือสปอร์มันนะครับนี่คือสปอร์ นี่คือสปอร์ของเห็ดยูคา นะครับ นี่คือสปอร์ของเขาโอ้หลายหน่วยได้ดอกนะครับอันนี้มันเห็ดอะไรเนี่ยสปอร์มันบ่เนี่ย
อันนั้น อันเฮ็ดเอียงกับเขาห้อง
อันนี้แหละสปอร์มันนะ
เฮ็ดคอทั่งบ่
บอกครับสปอร์ของเห็ดยูคา
แม่นบ่
แม่น อันนี้คือสปอร์ของเขากินบ่ได้ มันจะลักษณะคล้ายๆ เห็ดก้นถังนะครับอันนี้เวลามันแห้งมันก็สิกระจายออกมันจะเป็นดอกมันพวกเจ้าจะที่เก็บได้นี่คือสปอร์ของเพิ่น
ตอนนี้เป็นเสื้อ
เสื้อเห็ดอันขมยูคา
ข้างใน
เป็นไงยาย
เพราะว่า
นี่
ยายไม่เข้าไกลๆนะยายอยู่ใกล้ๆเพราะว่าสงสัยยายย้านป่า
เขาก็ไปบ่ได้ดอก
คือคนเลยเขาว่าออกบ่ได้เลย
มันกว้างไปห้องหลังๆผมบ่
เออ
ข้างหลังผมก็ออกบ่
ออกเพื่อออก
อ๋อเป็นแบบนี้ ออกทั่วไป
หายังบ่มีเลยเราเอ๊ะมันบ่มี
เด้เด้ยายเด้เด้เด้ตาตาเจ้าน่ะเห็นแล้วเด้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  มันมีอยู่นะครับผู้ย้ายในเงาพูดอีกดอกหนึงผู้ ในเงามันหันมีดอกหนึ่ง โอ้ โห ในเงามันน่ะ ฟังทั้งนี้ฟังทั้งนี้ นั่นแหละยาย พอดีเนาะพอดีจูมเนาะ
เออพอดีจุง
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
หนึ่งดอกสองดอก
โอเค พี่ไม่ต้องเฮียแค่พี่โยกมันตรงหน้าผมเนอะ ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนิดเผ่าไทยข่า ก็พามาหาเห็ด เพิงเห็ดขมยูคานะครับอยู่ที่บ้านอุ่มเหมา สำหรับ FC ท่านใดที่เห็นอยู่ใกล้ๆบ้านเฮานี่อยากมาหาก็มาหาได้เด้อครับเด้ออยู่สวนเสาหาไร่นี่ละ นะครับอยู่ตรงข้ามกับ ฟาร์มนกกระจอกเทศนี่เด้อครับเด้ออยู่บ้านอุ่มเหมาอยู่โน่นอุ่มเหมานี่เห็ดออกหลาย นะครับ
ครับวิธีแกงเห็ดขม ของเผ่าข่าด้วยครับ
อันดับแรก ตำแจ่ว
สิแกงแบบบ่ให้มันขมครับ ก็คือว่า บ่ต้องต้มนะครับเห็ดนี่เอาแบบสดๆเลย เห็ดบ่ต้องต้ม แกงแบบบ่ต้องต้มครับมันสิบ่ขมครับวัตถุดิบก็มี 2-3 อย่าง ผักติ้วผักอีตูปลาแดกผงนัว เกลือใช่ไหมครับ
เคล็ดลับอยู่ที่ปรุงเรียบร้อยยังค้างหม้อ
ครับ เคล็ดลับก็คืออยู่ที่ปรุงเรียบร้อยจังข้างหม้อด้วยครับมาเบิ่งกันเลยครับ
ใส่ผักติ้วลงไป ขออนุญาตใช้มือ
ใส่ผักติ้วแล้วก็ตามด้วยเห็ดนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำเลย ไม่ต้องต้มนะครับนี่เห็ดสดๆเลยนะครับ ปรุงเรียบร้อยแล้วก็แกง เหมือนกับเห็ด ธรรมดาทั่วไป สูตรนี้ไม่ขมนะครับ ปลาแดกตามลงไป ประมาณก็แล้วแต่เห็ดนะครับ ถ้าเห็ดหน่อยก็ใส่หน่อยเห็ดหลายก็ใส่หลาย เรียบร้อยแล้วครับ จากนี้ก็เอาไป ข้างไฟเลย ผงนัวครับผงนัว ลืมครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่ก็ไปต้มเลยครับไปแกงเลย ครับเคล็ดลับตัวสุดท้ายก็คือว่า เมื่อข้างไฟแล้วเนี่ยอย่าคนอย่าหยังมาเลยครับอย่าต้องมาเลย ปล่อยมันสุกเองมันเลยนะครับ ขันสัตว์มันสิขมนะ ห้ามซูนมันเลยเดี๋ยวบีมันสิแตก ถ้าสุกเลยครับ ซ้ำนี่แหละครับเคล็ดลับครับ
ครับเดี๋ยวบ่าวนิดจะมาขอการันตีความขมของเห็ดขมยูคานะครับเนื่องจากว่าเทคนิคท่านสสได้พูดไปหมดแล้วนะครับผมก็จะมาชิม ว่าจะขมไม่ขมนะครับ ลืมเห็ดขมยูคาป่ากุ้งไกร ไปกินไก่ KFC ที่คาฟูนะครับบ่าวแดงจิตรกรนะครับที่ผมร้องเพลงกับมันยังครับรอให้มันเย็นยังหน่อย น้ำต้ม ยังไม่ขมนะครับออกรสชาติเปรี้ยวของผักติ้วนิดๆ ทีนี้ผมจะชิมตอนมานะครับ ถามว่า ขมไหม ก็มีครับแต่ว่าถ้าว่า ความขม100เนี่ยเหลือขมอยู่แค่5นะครับ ถามว่าถ้าเมื่อเทียบกับต้ม น้ำหนึ่งแล้วมาแกงเนี่ย สูตรนี้ ขมน้อยกว่า confirm ครับ